ช่วงนี้ฟังบทเพลงของครูสุรพลสมบัติเจริญนะฮะฟังบทเพลงชื่อว่า เป็นโสดทำไมนะฮะก็ผมกราบขออนุญาตนะฮะ เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะล่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียวดายจะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเถอะเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร เป็นโสดทำไม กลุ้มใจเมื่อยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปรอะปรนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้ หน้าหนาวกระแสเข้าไป กอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา เป็นโสดทำไม ใครๆที่เขารักกันสุขีกันทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบ้า เจ็บป่วยจาบันป้อนน้ำข้าวกันเห็นหน้า มีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิด เป็นโสดทำไม ตายไปเจอยมบาลท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดี๋ยวจะพลานมิให้มาเกิด เกิดมาทำไม ไม่หาสุขอาลัมเลิศเกิดมาเยเสียชาติเกิดแต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดี๋ยวจะล่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียวดายจะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเถอะเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร เป็นโสดทำไม กลุ้มใจเมื่อยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปรอะปรนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้ หน้าหนาวกระแสเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา เป็นโสดทำไม ใครๆที่เขารักกันสุขีกันทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบ้า เจ็บป่วยจาบันป้อนน้ำข้าวกันเห็นหน้า มีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิด เป็นโสดทำไม ตายไปจะยมพบาล ท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดี๋ยวจะพลานมิให้มาเกิด เกิดมาทำไม ไม่หาสุขอันล้ำเลิศ เกิดมาอย่าเสียชาติเกิด แต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว ก็กราบขอบคุณมากนะฮะ